สวัสดีครับท่านผู้ปกครองและเด็กๆระดับชั้นอนุบาล 3 ที่น่ารักทุกๆคนนะครับวันนี้มาพบกับคุณครูชัยวัฒน์ในกิจกรรมกลางแจ้ง เป็นภาคเรียนที่ 2 นะครับวันนี้ก็ยังเป็นการเรียนการสอนในรูปแบบของ On Demand เหมือนเดิมนั่นก็คือการอัดคลิปและให้ท่านผู้ปกครองและเด็กๆไปดูย้อนหลังและให้ท่านผู้ปกครองไปฝึกบุตรหลานของท่านให้ทำได้อย่างถูกต้องและคล่องแคล่วนะครับ ก่อนเข้าสู่เนื้อหาหรือแบบฝึกในวันนี้เรามาอบอุ่นร่างกายกันก่อนนะครับ พร้อมไหมครับเด็กๆพร้อมแล้วเรามาเริ่มกันเลย ให้ทุกคนสะบัดมือสะบัดเท้านับ1 ถึง 10 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10อันนี้ทุกคนแกว่งแขนไปมานับ1 ถึง 10 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10อันนี้ทุกคนเอามือจับเอว หมุนเอวไปทางหนึ่ง5 รอบเริ่ม1 2 3 4 5หมุนกลับอีกทาง5 รอบครับนับ1 2 3 4 5คราวนี้เรามาเข้าสู่เนื้อหาแบบฝึกกันเลยเนื้อหาแบบฝึกในวันนี้จะเป็นเรื่องของการเดินนะครับในแนวเส้นตรงแต่เป็นการเดินถอยหลังนะครับ ระยะที่ครูจะให้เดินเป็นระยะ ความยาว3 เมตรหรือ300 เซนติเมตรนะครับโดยประมาณนะครับเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะครับ เดินถอยหลัง นะครับเอามือจับเอวนะครับ เดินให้อยู่ใน ตรงเส้นในแนวเส้นตรงนะครับเดินไม่ต้องต่อเท้า ไปช้าๆไม่ต้องรีบ ถ้ารู้สึกว่าจะเสียการทรงตัวเรายืน หยุดไว้ก่อนยังไม่ต้องรีบเดิน นะครับแล้วก็เมื่อตั้งหลักได้แล้วเราก็ค่อยเดินเริ่มเดินต่อเลย พอมาจนถึงเส้นสิ้นสุดเส้นเราก็นับด้วยนะครับ1ให้ทำทั้งหมด3 ครั้งครั้งที่1เดินกลับ ครั้งที่สอง อีกครั้งหนึ่ง ไม่ต้องรีบนะครับทำช้าๆ ครั้งที่สามครบแล้ว เป็นไงบ้างครับเด็กๆคิดว่าจะพอทำได้ไหม ฝากท่านผู้ปกครองฝึกบุตรหลานของท่านทำให้คล่องนะครับ ให้ทำทั้งหมด3ครั้งไป1กับ2แล้วก็ไปอีกครั้งหนึ่ง3ระยะทางก็คือประมาณ3เมตรหรือ300เซนติเมตรนะครับ ก็ขอจบกิจกรรมกลางแจ้งขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ